เมื่อนี้ครับเอาบุญมาฝากครับผม เอาบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์สมเด็จในหลวงพระราชินีครับผม รัชกาลที่ หนึ่งถึงเก้าถึงสิบ ประเทศไทยครับผมมาตัดหญ้าเมื่อนี้ มันมาตัดหญ้าซอยอยู่โรงเรียนครับผม ว่า อยู่โรงเรียน อ่าทั้งครูซอย ไม่ใช่ ครูซอย ทางจังว่างครับผมกับทหารนั่นอัน ค่ายพันสองหนองสำโรงครับผมค่ายวัฒนานุวงศ์ครับผมพันสองหนองสำโรงครับผมเพิ่นมาตัดหญ้าซอยครับผมเอา เอาบุญมาฝากครับผมพี่น้องสุภูสุคนครับผม เมื่อนี้ว่าถือชาวบ้านก็มาซอยดีครับผมทั้งพยาบาลหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบแปด อบตหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบแปด แล้วก็ ชาวบ้านอยู่เมื่อนี้ร่วมแล้วก็ประมาณสามสิบสี่สิบคนนะครับมาซอยกันตัดหญ้าตัดค่า ดีดี บุญมาฝากพี่น้องสุภูสุคนครับผม ซื้อเลขปะ ซื้อเลขปะ นอนหลับฝันดีปะ พ่อตาแม่ยายมาบอกปะ พ่อฝันเลยปะ โอ้ยทหาร ของค่ายพันสองนะเขาลงคนมาซอยครับผม เอาผมหมวดเพิ่นเอามาซอย บางกลางปีนะเพิ่นก็มาตัดปลูกต้นไม้อยู่ที่วัดป่าบ่อหน่อยมาซอยครับผมดีขึ้นครับผม อันนี้ก็ได้รถเครื่องตัดหญ้ามาจาก ค่ายทหารพันสามหนองสำโรงครับผมอุทัยทหารพันสองหนองสำโรงค่ายวัฒนานุวงศ์ครับผม อ่าแม่นปะผมก็ลืมลืมซื้อค่าย แต่ว่าเนี่ยล่ะเป็นร้อยสิบสองร้อยสิบสามพันสามหนองสำโรงนะครับผม ทางงาน อยู่ข้างไอ้อ่างเก็บน้ำหนองสำโรงครับผม นั่นแหละครับผมคนชาวบ้านท่านก็มาซอยกันดีดีครับผม มันได้กุศล รถทหารมันกันไหนละฮะ นั่นก็คือรถทหารมันมันมาซอยเป็นเอาคนทหารมาซอย ครับผมอืม นะ อืมนี่เลย อืม กองทัพบก อืม โอ้สติตัดแล้วเนี่ยคุณ หาโมงแรงสิแล้ววะเนี่ย สนามฟุตบอลครับผมมันกว้างใหญ่ดี คือพอสมัยก่อนนะครับผมสมัยก่อนมีต้นมะเข่งเงินสองต้น สมัยลูกเทวดาดิตเติ้ลลูกเทวดาเรียนหนังสืออยู่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าถึงปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผมมีต้นมะเข่งอยู่หันสองต้นบ่ เลยเอาเก็บบักเข่งมาต้มกินบักเข่งดิบมาต้มกินบักเข่งสุกกับป้า หนึ่งกินต้มกินโอ้แซ่บครับผม ซุ่มมือนี่ครูบาอาจารย์มาตัดทิมมาแล้วบ่ครับผมมีต้นมะเข่งแล้วมีแต่ต้นไม้ในเขตป่านะก็ดีดีครับผมหนีคู่เข้าไปลบอยู่ในป่าสวนป่าข้างโรงเรียนนะครับผม ในสวนป่าเนี่ยก็ประมาณห้าหกไร่อยู่มั้งครับผม มีผลไม้รากไม้อยู่หันหลายครับผม ไปจอบบางที่ก็บ่มีสวนมันไปนั่งขี่อยู่ในสวนนะครับผม <laughs> ได้บรรยากาศดีอย่างหนึ่งครับผม <laughs> บรรยากาศดีอย่างหนึ่ง อะไรเพื่อนมาซอยกันดีๆอาหารมาซอยกันดี อืม ทางเสร็จแล้วบ้าง เบิ่งงานเด็กน้อยโอ้เด็กน้อยโรงเรียนบ้านผมนะ อันบ่น้อยประชาสรรค์บ่ค่อยรู้จักความมันไหนครับผม ทิ้งขยะยางเกลือนเศษอาหารเศษอันทานนี่กินอาหารกระทิ้งทั่วที่ โอ้ยทหาร หน่วยพระราชทานกองทัพบกครับผมค่ายทหารพันสองเป็นทหารเกณฑ์พนมาซอยดีดี นี่เลยตัดหญ้าตัดหยัง สนามได้ครึ่งสนามฟุตบอลแล้วครับผมเหลืออีกครึ่งสนามฟุตบอล อืมสั่นละ อ่าเมื่อนี้ ก็สิแล้วนะครับครูบาอาจารย์มันก็มีอาหารการกินเมื่อนี้เพิ่นก็ส้มตำหมูฮงเฮิมเลี้ยงกับอันผัดมี ผัดมีทอดไก่ไก่ทอด อืมกับลาบหมูบ่ครับผมมันนี้ประเทศเลี้ยงอ๋อดีดีให้บุญกุศลคนหลายคนอยู่ มาซอย โอเคโอเค ยกเศร้าเมื่อยกินน้ำกัน ยกเศร้าเมื่อยกินน้ำ เอาใส่แล้วครับผมเอาแค่นี้กันครับผมเดี๋ยวค่อยมาทำข้าวใหม่ เดี๋ยวเอาถาดไปส่งครูบาอาจารย์กันโอ้ลูกหลานนักเรียนบ้านผมมันบ่หน่อยเมื่อไหร่ กินข้าวแล้วก็ทิ้งซาทิ้งซาตัวที ถาดนโยนกินกระทิ้งทั่วทีบโอ้ ผู้บอกยากสอนยากเด็กน้อยสู้มือเนี่ยพ่อแม่ก็บอกยากสอนยากแล้วมีแต่ลูกเทวดาได้สตาร์ของแม่ทั่วบ้านทั่วเมืองครับผม โอ้เอาสละพาไปส่งกันโอ้สนามฟุตบอลมันก็ดีได้เห็นบ่มันกันนุ่มๆเพิ่นก็เฮ็ดให้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีอยู่ หนุ่มเวลาออกกำลังกายก็บ่ล้มก็บ่เจ็บมันเป็นพื้นยางเนาะ เวลาล้มใส่อันเป็นซีเมนต์ก็ล้มใส่หัวเข่าแตกแล้วครับผม ในบรรยากาศดีครับผมเอามาชมบรรยากาศนั่นเราโรงเรียนมื้อนี้อบต องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืนเพิ่นเอารถน้ำกับรถกระเช้ามาตัด กิ่งมะขาม ตัดกิ่งมะขามตัดกิ่งอัน หดน้ำหดหยังให้ ครับคือพอสมัยก่อน อาคารเรียนแต่ก่อนเป็นอาคารชั้นเดียวนะมุดเข้าไปแต่ลางโรงเรียน ซึ่งเหมือนกับพัฒนาขึ้นกลายเป็นอาคารสองชั้นละ แต่สมัยแต่อดีตนะ <laughs> สมัยแต่อดีตแต่สองพันห้าร้อยสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยสิบแปด มีอาคารหลังเดียวซึ่งเหมือนกับมีอาคารสองหลังสามหลังแล้วครับผม โรงเรียนครับผม อันนี้เพิ่นก็ว่าเออเป็นสอบต ไปเบิ่งเบิ่งเด็กหน่อยนักเรียนผม เด็กหน่อยโรงเรียนผมนี่โรงเรียน เพิ่นว่าโรงเรียนโรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์สพปอุดรธานีเขตหนึ่งครับผม ทรงพระเจริญเออ สวยงามดีครับผม อ๋อถาดไป ส่งครูบาอาจารย์กันครับผม สั่งภาพกัน อ่า อันเป็นอาคารอันนี้อาคารวิริยะ อาคารก็มีหลายขึ้น สู้มือนี่ก็เรียนถึงมสามนะครับผมสมัยอดีตเรียนนี่แค่ถึงปสี่ครับผม สมัยนี้ก็ถึงมสามละ อันไหนครับผม น่าเป็นขวดได้บ้างเหลืออยู่มุมหันมาเหลือป่ะเดี๋ยววันเบิ่งถามคู่ไหม มันสิมีหลงเหลือป่ะได้คู่ซื้อมาให้ไหม โอเคโอเค เอาซ้ำนี้ก่อนครับผม เอาสั้นแล้วครับผมเอาแค่นี้ก่อนครับผมโชคดีร่ำรวยครับผม มีไหมมีน้ำป่ะ มีโยนป่ะ